ไม่แต่ว่ามันนั่น
อันนี้
มันจะกินบ่เบิด
มี แนวต่ำแบบนี้เนาะ
อะไรนะ
แนวตับ
หืม
แล้วกลับก็รวมกันแล้วหมกตัวก็รวมกันแล้ว
อืม
เจ้า
อุ่นให้แล้วน้องกินโลด
เอากำลังผู้ยิ่งเอากำลังพี่น้องเขาหลายคนมันจะขัด พากันยกอันนี้ซ้อยกัน
ยกยัง
ยกอันนี้ขึ้นบ้าน
โอ้ยมันเบาๆนึงเนาะ
จะทาง โอ้ยมันไม่ได้เบาเลย
บอกโอ้ยขอบคุณได้ยกบุญเนาะ
ยกอะไรนะ
นู่นไงสามหนุ่มสามมุมนู่นน่ะ
ยกอะไร
โทฟัง
ยกอันที่แม่ดาทำความสะอาดอยู่นี่แหละ
ยกไปไว้ไหน
ได้ไม่ถินก็ยังไหวเลยอันเดียวก็ยกขึ้นบ้าน
ยกไปไหน
เดี๋ยวขึ้นบ้านเราชาย
ลุง
ทำไมถึงยกขึ้นบ้าน
บ้านลุง
ยกไว้ตรงไหนบ้านไหน
ไม่รู้ก็ถูกลุงโทรมาเมื่อกี้
ได้ฮอดมัน ได้ฮอดแม่งเลยวะ แม่งใหญ่
ยืนหมา
ได้ฮอดแม่งใหญ่ไม่ได้ห้างเสื้อ
เนี่ย
เดี๋ยวยังมาแล้วทำไมมันดำแท้
ปั้นเขาเนี่ยจะสองคำ
จ้าไปปั้นข้าวก็จะได้
ยกขึ้นผู้เดียวก็ได้อันนี้เชือกมันไม่นัก โก้ผูขึ้นเลยแหละ
เออแม่ถินยกไหว
อันแจ่วอะไรป้าได้ไหม
เอ้ย
แจ่วอะไร
แล้วนึกลงทุนกับไข่ต้ม
ใช่น้ำพริกตาแดง
มาไม่ได้มาปั้นข้าวก่อน
เออเออเออ เสื้อแล้วให้ผ้าอีกอันหนึ่ง ผ้าอีกอันหนึ่งนะ ผ้าที่หาเช็ดพื้นนี่นะ
มันต้องกินหลังกินกาแฟป้าไทยบ้าน
ก็หลอดยังมันไม่รู้ว่าลองชิมดูมันเป็นยังไง
หืม
ว่ามันเป็น ยังไง
ไม่เคยชิมนะป้าให้บ้านชิมลองดูทุกอย่างเลยล่ะ
เช็ดเสื้อผ้าแห้งเนาะ เช็ดผ้าเปียก
ก็ต้องลอง
ชิมชิมชิม
มันแก้อะไร
มันแก้โรคความดัน แล้วก็เป็นอะไรเส้นเลือดใน ไขมันอุดตันอะไรมันมีไปบอกงั้นไงก็ลองดู
อันนั้นหนูได้สองซอง
ว่า
หนูขอลองกินสองซอง
เนี่ยนะ
อืม
แล้วก็ มันดีอ่ะมันของออท็อปของจังหวัดอ่ะ
อะไรจ๊ะ อะไรถบ
ตาแดง
หญ้าแดงหญ้าแดงอะไรเนี่ยที่เขาให้มา
ย่าคารางแดง
เออนั่นแหละ
คารางแดงก็ บ้านจืดมันแหละคล้ายๆกัน
รางจืด
อ้าว ใช่ไหม
อืม
เนาะ เอาไปกินสนใจนั่ง
อุ้ย ขออภัยกล้องช่องไหน
ก็หลายช่องแล้ว
ขออภัย ลืมเห็น
เสือเมื่อวานรหัสเฟซ
กินข้าวเยอะ
อ้าว
เมื่อวานเสือสมัครเข้าเฟซให้อะ
ตาคง
เสื้อเสือมันเสื้อลุงเลยนะ
ฮะ
เอาเสือเปลี่ยน ลุงเปลี่ยนให้เสือ
เดี๋ยว
ลุงรู้ใจว่าพี่เสืออยากได้ตัวนี้
แล้วลุงเอาสีไหน
สีน้ำเงินเป็น body รัดรูปเหมือนสไปเดอร์แมน
อ๋อ
ก็แลกกันพอดีเลย
ลุงเขาชอบใส่แบบนี้
ศรีสะเกษสุรินทร์นี่ส่วนมากจะออกสีนี้นะเนาะเหมือนกับสีพระขาวม้านะ
อืมแล้ว
อ้าวอะไรนะ
ยายกินกับ
ผมสังเกตแล้วพี่น้องเขาต้องพูดนะ จะเป็นสีที่แบบมีสีสัน
มันก็เลยพอดี
มันลุง
เมื่อตายหลายโพด
ลุงเสือบ้า ก็เห็นเขา
แล้วหนึ่งตัว
คนอื่นก็บอกว่าเราไม่อยากเปลี่ยนเราอยากได้ตัวนี้
เหลืออีกตัวนี้
เขาบอกแล้ว
โอ้ยคนไหนพากินข้าวเช้านี่
พี่นี่แหละ
อยู่ข้าวเย็น
อืม คือกินข้าวเช้า
โอ้ยยังไก่แท้ มันยาก
กินมะนาวสบายเลย
ไม่อย่างนอนอยู่ตรง โอ้กาแฟ กอง
ไม่ว่าจะให้กาแฟหนูคนละกล่อง กับแม่บุญถิ่น
ได้แล้ว
ไป
ได้แล้วนะ
ไปว่า
มันนอก
เมื่อยเนาะ
บุญถิ่นลืมแล้ว
ลืมแล้ว
เดี๋ยว
ทำไมนะ
โอ้ยก็ได้แล้วตั้งแต่ไปดำนานู่น
ตั้งแต่ไปดำนาใครไม่ได้กาแฟ
เสื้อเป็นซอลไทยเจ้าสมัครเฟซบ้างเจ้าเป็นเมน
โอ้ย
เมนรหัสสะเดยอ่ะ เมนรหัสสะเดยนะสมัครเฟซบ้างเป็นซอล
เสดยสไลนี่หลัง
เมียนเมียน
จากไปแขกครับ
มันตุกตุกเลย
เอ๊ะจำเงี้ย FBC หัวปีใบบนปรำ
ได้ละ ใบบุญพระรามดึงอันนี้ออกนี่
มันปรับบางจะบางน้องจำบ้าน
จำบ้านดึงเนี่ย
ไม่จำเงี้ย
ดึงออก โยนดึงตูด
เอากาแฟนี่ซองถุงอ่อนเอาให้พี่บนดินครับ มันพี่พูดละกล่องใหญ่เออ
โอ้ยแล้วคนละกล่องใหญ่
กล่องใหญ่
ให้พี่ด้วยดิ
หมดแล้ว
ไม่กินแล้วเอาแบบ
เลยสองอัน
มา
เอาเลย
ต่อยกินข้าว
เชิญแซ่บค่ะ กินนี่ยังแต่เศร้าแท้
โอ้ยพี่เฟื่องซื้อไก่มาให้กิน
ไก่ย่างสวัสดีค่ะ
ไก่เขาก็ไม้เล็กๆมันไม่มี
มีแต่ไม้เล็กๆใช่ไหม
มึงอะไรมากินข้าวเลย
ทาน
ไม้ใหญ่น่องใหญ่ซื้อไปใส่บาตร กินเลย ของเรือเมื่อวานนั่นแหละ
กินมาดิ
ของที่
ลูกอ่ะ
เอาแค่เราไปไหนหมด
เขายกไว้ไว้ไหนไม่รู้
ผมยกออกด้านข้างเลย
แถวนี้ก็เลยแปลนอืดตืด
นี่มา ตื่นแล้ว อ้าวป้าไทยบ้าน ลุงเป็น ที่ไทยบ้านนอกมอบให้หนึ่งกองใหญ่
ครับ
สาวแอน
ไปบ้านไหน
สาวบ้าน
บ้านนี่ล่ะ
โอ้นึกว่าเพิ่นไปกรีดยางมันเป็นแบบ
เขาคงสิบกินแล้ว
ลีลา
เมื่อกี้
เสื้อตัวนี้มันเหมาะกับเสือมากเลยนะเนี่ย
โอ้ยน้องโอ้เพิ่นเอามาเนาะ
กี้ก็อยาก
เดี๋ยวนี้
ยิ่งออกกล้องยิ่งเห็นชัด
โอ้ฝากนายโพธิ